จากการที่เป็นชุมชนเก่าแก่ ในชานเมือง New York ก็จะเป็นตัวอาคารบ้านเรือนเต็มพื้นที่ แล้วก็จะมี โซนที่เป็น โซน ร้านค้าอยู่รวมๆกัน แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตคือเสาไฟในเมืองก็ยังเป็นไม้ ร้านค้าก็กั้น ออกมา ริมถนนซะ เกือบทุกร้านที่อนุญาตให้ทำ เนาะ ส่วนบ้านคนก็ เต็มพื้นที่ ในรัศมีที่เดิน เป็น ในย่านเนี้ย เอมเฮิร์สไปถึงควีนเป็น 10 ไมล์ก็จะเป็นลักษณะชุมชนแบบนี้ เป็น ถนนถูกจัดเป็นล็อกๆแล้วก็ผู้คน บ้านเรือน อยู่เต็มพื้นที่ไม่มีพื้นที่ว่างให้ต้นไม้ขึ้นเลยต้นไม้ก็มาขึ้นริมถนนไป เหมือนที่เราเห็น นี่ก็มีเต็นท์เบียร์ช้าง มีเต็นท์เบียร์ช้าง มีร้านของคนไทยแน่ๆก๋วยเตี๋ยว ลุงบอย Noodle Shop แล้วจะให้ดูพื้นที่บ้านคนเขาเยอะแยะไปหมด นะ